นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพาสวะสังวรสูตร ว่าด้วยการสังวรในอาสวะทั้งปวง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณที่นั้นพระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคว่า พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงปริยายว่าด้วยการสังวรอาสวะทั้งปวงแก่พวกเธอ พวกเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะของภิกษุผู้รู้อยู่เห็นอยู่ เราไม่กล่าวความสิ้นอาสวะของภิกษุผู้ไม่รู้อยู่ไม่เห็นอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสิ้นอาสวะ จะมีได้แก่ภิกษุ ผู้รู้อะไร เห็นอยู่ซึ่งอะไร ความสิ้นอาสวะจะมีได้แก่ภิกษุ ผู้รู้เห็นโยนิโสมนสิการ และอโยนิโสมนสิการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุ มนสิการโดยไม่แยบคาย อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญขึ้น เมื่อภิกษุมนสิการโดยแยบคาย อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดขึ้นย่อมไม่เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมสิ้นไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะ ที่จะพึงละได้เพราะการเห็นมีอยู่ ที่จะพึงละได้เพราะการสังวรก็มี ที่จะพึงละได้เพราะการเสพเฉพาะก็มี ที่จะพึงละได้เพราะความอดกลั้นก็มี ที่จะพึงละได้เพราะเว้นรอบก็มี ที่จะพึงละได้เพราะบรรเทาก็มี ที่จะพึงละได้เพราะอบรมก็มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อาสวะเหล่าไหนที่จะพึงละได้เพราะการเห็น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุถุชนในโลกนี้ ผู้ไม่ได้สดับไม่ได้เห็นพระอริยเจ้า ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับแนะนำในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้รับแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงธรรมอันตนควรมนสิการ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงธรรมอันตนไม่ควรมนสิการ เมื่อเขาไม่รู้ทั่วถึงธรรมที่ควรมนสิการ ไม่รู้ทั่วถึงธรรมที่ไม่ควรมนสิการ ย่อมมนสิการธรรมที่ไม่ควรมนสิการ ย่อมไม่มนสิการธรรมที่ควรมนสิการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมที่ควรกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ที่ปุถุชน มนสิการอยู่เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อปุถุชนนั้น มนสิการธรรมเหล่าใดอยู่กามาสวะก็ดีภวาสวะก็ดีอวิชชาสวะก็ดี ที่ยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญขึ้น ธรรมที่ไม่ควรมนสิการเหล่านี้ที่เขามนสิการอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ธรรมที่ควรมนสิการ ที่ปุถุชนไม่มนสิการอยู่เป็นไฉน เมื่อปุถุชนนั้นมนสิการธรรมเหล่าใดอยู่ กามาสวะก็ดีภวาสวะก็ดีอวิชชาสวะก็ดี ที่ยังไม่เกิดขึ้นย่อมไม่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมสิ้นไป ธรรมที่ควรมนสิการเหล่านี้ที่เขาไม่มนสิการอยู่ อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญแก่ปุถุชนนั้น เพราะมนสิการธรรมที่ไม่ควรมนสิการ และเพราะไม่มนสิการธรรมที่ควรมนสิการ ปุถุชนนั้นมนสิการอยู่โดยไม่แยบคายอย่างนี้ว่า เราได้มีแล้วในอดีตกาลหรือหนอ เราไม่ได้มีแล้วในอดีตกาลหรือหนอ ในอดีตกาลเราได้เป็นอะไรหนอ ในอดีตกาลเราได้เป็นอย่างไรหนอ ในอดีตกาลเราได้เป็นอะไรแล้วจึงเป็นอะไรหนอ ในอนาคตกาลเราจักมีหรือหนอ ในอนาคตกาลเราจักไม่มีหรือหนอ ในอนาคตกาลเราจักเป็นอะไรหนอ ในอนาคตกาลเราจักเป็นอย่างไรหนอ ในอนาคตกาลเราจักเป็นอะไรแล้วจึงจักเป็นอะไรหนอ หรือว่าปรารภการปัจจุบันในบัดนี้ มีความสงสัยขึ้นภายในว่า เรามีอยู่หรือหนอ เราไม่มีอยู่หรือ เราเป็นอะไรหนอเราเป็นอย่างไรหนอ สัตว์นี้มาแต่ไหนหนอและมันจักไปณที่ไหน เมื่อปุถุชนนั้นมนสิการอยู่โดยไม่แยบคายอย่างนี้ บรรดาทิฏฐิหกทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมเกิดขึ้น ทิฏฐิโดยจริงแท้ย่อมเกิดขึ้นแก่ปุถุชนนั้นว่า ตนของเรามีอยู่หรือว่าตนของเราไม่มีอยู่ หรือว่าเราย่อมรู้ชัดตนด้วยตนเองหรือว่าเราย่อมรู้ชัดสภาพมิใช่ตนด้วยตนเอง หรือว่าเราย่อมรู้ตนด้วยสภาพมิใช่ตน อีกอย่างหนึ่งทิฏฐิย่อมเกิดมีแก่ปุถุชนนั้นอย่างนี้ว่า ตนของเรานี้เป็นผู้เสวย ย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมทั้งดีทั้งชั่วในอารมณ์นั้นๆก็ตนของเรานี้นั้นเป็นของแน่นอนยั่งยืนเที่ยงแท้ ไม่แปรปรวนเป็นธรรมดาจักตั้งอยู่อย่างนั้นเสมอด้วยสิ่งยั่งยืนแท้ ข้อนี้เรากล่าวว่าทิฏฐิ ชัดคือทิฏฐิกันดารคือทิฏฐิ เสี้ยนหนามคือทิฏฐิความดิ้นรนคือทิฏฐิ สิ่งที่ประกอบสัตว์ไว้คือทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับผู้ประกอบด้วยทิฏฐิสังโยชน์ ย่อมไม่พ้นจากชาติชรามรณะโสกะ ปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาส ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนอริยสาวกผู้สดับแล้ว ผู้เห็นพระอริยะทั้งหลายฉลาดในธรรมของพระอริยะ ได้รับแนะนำด้วยดีในธรรมของพระอริยะ ผู้เห็นสัตบุรุษฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ได้รับคำแนะนำด้วยดีในธรรมของสัตบุรุษ ย่อมรู้ทั่วถึงธรรมที่ควรมนสิการและไม่ควรมนสิการ เมื่ออริยสาวกนั้นรู้ทั่วถึงธรรมที่ควรมนสิการ และไม่ควรมนสิการย่อมไม่มนสิการธรรมที่ไม่ควรมนสิการ และ ทำไว้ในใจซึ่งธรรมที่ควรมนสิการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ธรรมที่ไม่ควรมนสิการเหล่าไหน ที่อริยสาวกไม่กระทำไว้ในใจ เมื่ออริยสาวกนั้น กระทำ ไว้ในใจซึ่งธรรมเหล่าใดอยู่ กามาสวะก็ดีภวาสวะก็ดี อวิชชาสวะก็ดีที่ยังไม่เกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญขึ้น ธรรมที่ไม่ควรกระทำไว้ในใจเหล่านี้ที่อริยสาวกไม่มนสิการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมที่ควรกระทำไว้ในใจเหล่าไหน ที่พระอริยสาวกกระทำไว้ในใจอยู่ เมื่ออริยสาวกนั้นกระทำไว้ในใจซึ่งธรรมเหล่าใด กามาสวะก็ดีภวาสวะก็ดีอวิชชาสวะก็ดี ที่ยังไม่เกิดขึ้นย่อมไม่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมสิ้นไป ธรรมที่ควรกระทำไว้ในใจเหล่านี้ที่อริยสาวกกระทำไว้ในใจอยู่ อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดขึ้นจะไม่เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วจะเสื่อมสิ้นไปแก่อริยสาวกนั้น เพราะไม่กระทำไว้ในใจซึ่งธรรมที่ไม่ควรกระทำไว้ในใจ และเพราะกระทำไว้ในใจซึ่งธรรมที่ควรกระทำไว้ในใจ อริยสาวกนั้น ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายว่า นี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ปฏิปทาให้ถึงความดับทุกข์ เมื่ออริยสาวกนั้นกระทำไว้ในใจอยู่โดยแยบคายอย่างนี้ สังโยชน์สามคือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสย่อมเสื่อมสิ้นไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะเหล่านี้เรากล่าวว่า จะพึงละได้เพราะการเห็น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อาสวะเหล่าไหน ที่จะพึงละได้เพราะการสังวร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วเป็นผู้สำรวมแล้วด้วยความสำรวม ในจักขุนทรีย์อยู่ ก็อาสวะและความเร่าร้อนอันกระทำความคับแค้นเหล่าใด พึงเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้นผู้ไม่สำรวมจักขุนทรีย์ อาสวะและความเร่าร้อนอันกระทำความคับแค้นเหล่านั้น ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้น ผู้สำรวมอินทรีย์คือตาอยู่อย่างนี้ ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้ว เป็นผู้สำรวมด้วยความสำรวมในโสตินทรีย์ ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้ว เป็นผู้สำรวมด้วยความสำรวมในจมูก ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้ว เป็นผู้สำรวมด้วยความสำรวมในลิ้น ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้วเป็นผู้สำรวมด้วยความสำรวมในกาย ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้วเป็นผู้สำรวมด้วยความสำรวมในใจ ก็อาสวะและความเร่าร้อนอันกระทำความคับแค้นเหล่าใด พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้ไม่สำรวม ในอินทรีย์คือใจอยู่ อาสวะและความเร่าร้อนอันกระทำความคับแค้นเหล่านั้น ย่อมไม่มีแก่ภิกษุผู้สำรวมในอินทรีย์คือใจอยู่อย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะเหล่านี้เรากล่าวว่า จะพึงละได้เพราะการสังวร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อาสวะเหล่าไหน ที่จะพึงละได้เพราะการพิจารณาแล้วเสพ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วใช้สอยจีวร เพียงเพื่อกำจัดความหนาวความร้อนสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดด และสัตว์เลื้อยคลาน เพียงเพื่อปกปิดอวัยวะที่ให้เกิดความละอาย พิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาต มิใช่เพื่อเล่นมิใช่เพื่อมัวเมามิใช่เพื่อประดับมิใช่เพื่อตกแต่ง เพียงเพื่อให้กายนี้ดำรงอยู่เพื่อให้เป็นไปเพื่อกำจัดความลำบาก เพื่ออนุเคราะห์แก่พรหมจรรย์ด้วยคิดว่า จะกำจัดเวทนาเก่าคือความหิวและจะไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ความเป็นไปความไม่มีโทษ และความอยู่สบายด้วยจักมีแก่เราฉะนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วเสพเสนาสนะ เพียงเพื่อกำจัดความหนาวความร้อนสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายแต่ฤดู เพื่อรื่นรมในการหลีกออกเร้นอยู่ พิจารณาโดยแยบคายแล้ว ใช้สอย บริขารคือยาอันเป็นปัจจัยบำบัดไข้ เพียงเพื่อกำจัดเวทนาที่เกิดแต่อาพาธต่างๆที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อความเป็นผู้ไม่มีอาพาธเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะและความเร่าร้อน อันกระทำความคับแค้นเหล่าใดพึงบังเกิดขึ้น แก่ภิกษุนั้นผู้ไม่พิจารณาแล้วใช้สอยปัจจัยอันใดอันหนึ่ง อาสวะและความเร่าร้อนอันกระทำความคับแค้นเหล่านั้น ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้นผู้พิจารณาแล้วใช้สอยอยู่อย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะเหล่านี้ เรากล่าวว่าจะพึงละได้ด้วยการพิจารณาแล้วใช้สอย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อาสวะเหล่าไหน ที่จะพึงละได้เพราะความอดกลั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วเป็นผู้อดทนต่อความหนาวความร้อนความหิวความกระหาย สัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน เป็นผู้มีชาติของผู้อดกลั้นต่อถ้อยคำที่ผู้อื่นกล่าวชั่ว ร้ายแรงต่อเวทนาที่มีอยู่ในตัวซึ่งบังเกิดขึ้นแล้ว เป็นทุกข์กล้าแข็งเผ็ดร้อน ไม่เป็นที่ยินดีไม่เป็นที่ชอบใจ อาจพร่าชีวิตเสียได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อาสวะและความเร่าร้อน อันกระทำความคับแค้นเหล่าใดพึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ผู้ไม่อดกลั้นอยู่ อาสวะและความเร่าร้อนอันกระทำความคับแค้นเหล่านั้น ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้นผู้อดกลั้นอยู่อย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะเหล่านี้ เรากล่าวว่าจะพึงละได้เพราะความอดกลั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อาสวะเหล่าไหน ที่จะพึงละได้เพราะความเว้นรอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วเว้นช้างที่ดุร้าย ม้าที่ดุร้ายโคที่ดุร้ายสุนัขที่ดุร้าย งูหลักตอสถานที่มีหนาม บ่อเหวแอ่งน้ำครำ บ่อน้ำครำ เพื่อนพรหมจรรย์ผู้เป็นบุญญูชนทั้งหลาย พึงกำหนดลงซึ่งบุคคลผู้นั่งณที่ไม่ใช่อาสนะเห็นปานใด ผู้เที่ยวไปณที่ไม่ใช่โคจรเห็นปานใด ผู้คบมิตรที่ลามกเห็นปานใด ในสถานทั้งหลายอันลามก ภิกษุนั้นพิจารณาโดยแยบคายแล้วเว้นที่ไม่ใช่ อาสนะนั้น ที่ไม่ใช่โคจรนั้นและมิตรผู้ลามกเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจริงอยู่ อาสวะและความเร่าร้อนอันกระทำความคับแค้นเหล่าใด พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ผู้ไม่เว้นสถานหรือบุคคลอันใดอันหนึ่ง อาสวะและความเร่าร้อนอันกระทำความคับแค้นเหล่านั้น ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้น ผู้เว้นรอบอยู่อย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาสวะเหล่านี้เรากล่าวว่าจะพึงละได้เพราะการเว้นรอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อาสวะเหล่าไหน ที่จะพึงละได้เพราะความบรรเทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วย่อมอดกลั้น ย่อมละย่อมบรรเทากามวิตกที่เกิดขึ้นแล้ว ทำให้สิ้นสูญให้ถึงความไม่มี ย่อมอดกลั้นย่อมละย่อมบรรเทาพยาบาทวิตก ที่เกิดขึ้นแล้วทำให้สิ้นสูญให้ถึงความไม่มี ย่อมอดกลั้นย่อมละย่อมบรรเทาวิหิงสาวิตก ที่เกิดขึ้นแล้วทำให้สิ้นสูญให้ถึงความไม่มี ย่อมอดกลั้นย่อมละย่อมบรรเทาธรรมที่เป็นบาปอกุศลที่บังเกิดขึ้นแล้ว ทำให้สิ้นสูญให้ถึงความไม่มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อาสวะและความเร่าร้อน อันกระทำความคับแค้นเหล่าใดพึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ผู้ไม่บรรเทาธรรมอันใดอันหนึ่ง อาสวะและความเร่าร้อนอันกระทำความคับแค้นเหล่านั้น ย่อมไม่มีแก่ภิกษุผู้บรรเทาอยู่อย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะเหล่านี้เรากล่าวว่าจะพึงละได้เพราะความบรรเทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อาสวะเหล่าไหน ที่จะพึงละได้เพราะการอบรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้วเจริญสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธ น้อมไปในความสละลง เจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เจริญวิริยะสัมโพชฌงค์เจริญปีติสัมโพชฌงค์เจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์เจริญสมาธิสัมโพชฌงค์เจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธ น้อมไปในความสละทิ้ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อาสวะและความเร่าร้อนอันกระทำความคับแค้นเหล่าใด พึงเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้นผู้ไม่อบรมธรรมอันใดอันหนึ่ง อาสวะและความเร่าร้อนอันกระทำความคับแค้นเหล่านั้นย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้นผู้อบรมอยู่อย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาสวะเหล่านี้เรากล่าวว่าจะพึงละได้เพราะการอบรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เพราะเหตุว่า อาสวะเหล่าใดอันภิกษุใดพึงละได้เพราะการเห็น อาสวะเหล่านั้นอันภิกษุนั้นละได้แล้วเพราะการเห็น อาสวะเหล่าใดอันภิกษุใดพึงละได้เพราะการสังวร อาสวะเหล่านั้นอันภิกษุนั้นละได้แล้วเพราะการสังวร อาสวะเหล่าใดอันภิกษุใดพึงละได้เพราะการพิจารณาแล้วเสพ อาสวะเหล่านั้นอันภิกษุนั้นละได้แล้วเพราะการพิจารณาแล้วเสพ อาสวะเหล่าใดอันภิกษุใดพึงละได้เพราะความอดกลั้น อาสวะเหล่านั้นอันภิกษุนั้นละได้แล้วเพราะความอดกลั้น อาสวะเหล่าใดอันภิกษุใดพึงละได้เพราะการเว้นรอบ อาสวะเหล่านั้นอันภิกษุนั้นละได้แล้วเพราะการเว้นรอบ อาสวะเหล่าใดอันภิกษุใดพึงละได้เพราะการบรรเทา อาสวะเหล่านั้นอันภิกษุนั้นละได้แล้วเพราะการบรรเทา อาสวะเหล่าใดอันภิกษุใดพึงละได้เพราะการอบรม อาสวะเหล่านั้นอันภิกษุนั้นละได้แล้วเพราะการอบรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุนี้เรากล่าวว่า เป็นผู้สำรวมด้วยความสังวรในอาสวะทั้งปวงอยู่ ตัดตัณหาได้แล้วยังสังโยชน์ให้ปราดไปแล้ว ได้ทำที่สุดแห่งทุกข์เพราะความตรัสรู้ด้วยการเห็น และการละมานะโดยชอบ พระผู้มีพระภาคได้ตรัส สังวรปริยายนี้แล้วภิกษุเหล่านั้น ชื่นชมยินดีภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคฉะนี้แล จบสัพพาสวะสังวรสูตรที่สอง ขออำนวยพรให้สาธุชนผู้สดับทั้งหลาย จงเจริญยิ่งยิ่งในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เป็นเครื่องอำนวยพรด้วยบทว่าภวตุสัพพมังคลังรคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต